ครับสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งเนาะค่ะเพิ่นฝันเองเนาะค่ะ ค่ะงวด นี้เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ฟังเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะกับความฝันของแม่น้องแป้งค่ะ ฝันว่าจังไดแม่น้องแป้ง
จ้าฝันว่า อัน มีแม่ใหญ่สามคนเนาะค่ะเนาะ แม่ป้านั่นล่ะ
ค่ะ
ป้านงนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
นงแล้วก็
อืมค่ะ
ป้าเงาแล้วก็ ป้าสังวาล
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปยืนอยู่ในงานนาเขาเจ้านะคะ เพิ่นอยู่ในงานนาเขา
ไปยืนอยู่งั้นหน้า
ในคันนาเขานะคะ เขาเจ้าก็อันพ่อเหมานี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ อันแม่น่ะก็นั่งรถแม่น่ะรถกระบะ
ค่ะ
เพิ่นก็เรียกว่าแม่แป้งแม่แป้งมาพี่ ไปหยังนี่มาเบิ่งเขาเจ้าได้เห็นปลาเพิ่นว่า <coughs>
เพิ่นลงไปพาเขาเลยบ่
บ่จ้ะเพิ่นยืนอยู่ข้างเลยข้างกันคันแท่นาแต่ว่าอยู่ในคันนาแต่บ่ได้พาเขานะคะ
เพิ่นลง
เหมือนว่ายืนอยู่ในข้าง
อ๋
ค่ะ
ๆบัดนี้
อค่ะ
แนมไปอัน บัดนี้เจ้าของก็ลงจากรถกระบะ บัดนี้แนมมาเจ้าของนาเพิ่นก็สอนปลา เจ้าของนาบ่รู้จักเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นสอนปลา มันมีสิมีปลาข่อใหญ่นะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นสอนมันก็ได้แบบสวิงเนาะ
ค่ะ
<coughs> แม่อันนี้ก็แนมไปเห็นแม่ใหญ่สังวาลแม่ใหญ่เนี่ยเพิ่นจับปลาใส่เสื้อเพิ่นนะ
โอ
ค่ะ
้
เพิ่นนี้ เพิ่นก็จับได้ของเพิ่นอยู่บัดนี้ แม่ก็จอดรถพ่อใหญ่นี่ล่ะเพิ่นจอดรถแม่ก็จับข้างหนึ่ง <coughs> ก็ได้ปลาเนาะ
จับปลาค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ปลามีตัวหนึ่งบักใหญ่ใหญ่แฮงเด้ปลาข่อแต่มันใหญ่คักใหญ่แน่ เพิ่นเว้าเป็นปลาข่อน่ะ
โอ
โอ้้ปลาคอเว้าเป็น
บัดนี้ พออันแม่ก็ว่าโอ้ยจับบ่ได้ดอกใหญ่ปานนี้ในความฝันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ล่ะฝันเนาะอัน
ค่ะ
เพิ่นก็ปลานี่เลยเว้าเป็นบัดนี้ปลาบอกว่า อันเป็นหยังสิจับบ่ได้เนาะอยู่ให้จับ
โอ
โอ้
้
อยู่ให้จับคักๆเลยนี่จับเลยเพิ่นว่าเจ้าของก็คาบปลาตัวบักใหญ่ในมือน่ะจับบ่ได้คักๆจังได๋ก็สองมือเนาะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
จับโลดเพิ่นว่าจะอยู่ให้จับแล้ว
โอ
อ๋อ้
เพิ่นก็ว่าสิบอกเลขพร้อมเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าเลขนั่น589กับ97
58
แต่ว่าก็ฮู้อยู่บ่ว่า8มันตรงกับเลขหยัง แต่ว่าแม่น่ะกลับปลาตัวใหญ่ในมือน่ะก็ คุบกระจับขึ้นมาได้นะ
ค่ะ
ปลาน่ะมันเว้าเป็นปลา มันบอก589กับ97แต่ว่า8ตรงกับเลขหยังล่ะ เลข8นี่มันหมายถึงเลขหยัง มันแทนกันได้นั่นเพิ่นว่า
โอ้
แม่ก็บ่ฮู้แหล้วแม่ว่า มันก็แทน 3ตัวเพิ่นว่า
เลข 8 อื ม
เพิ่นตอบเองอีก
เพิ่นว่า เออ เมื่อคืนนี่ได้ฝัน แต่ว่าฝันว่าได้จับปลาน่ะมันหลายคืนแล้วมันหาบ่เห็นแบบตัวเลขแต่เมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
คืนเพิ่นมาบอกเลข
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามื้อคืนนี่ปลาบอกเลขเลยซะเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นคืนกูเทื่อก็ฝันบ่เคยเห็นปลาบอกเลขปลานี่ใหืญ่แฮงปลาข่อใหญ่เด้
อ ม ค่ะ
ค่ะ
จะสิว่าพ่อแม่ปลาพุ่นล่ะเป็นจั่งใดปลาคือสิจับได้แม่น่ะจับเอาปลาตัวบักใหญ่เลยแล้วมันจับว่ามันก็เว้า
โอ
ปลาน่ะ
จับ้มือเดียว
แม่นแต่ว่าข้างนี้ก็มีปลาอยู่
โอ้
ปลาบ่ได้ตายเด้
ค่ะ
ปลาเป็นปลาเป็นเด้เมื่อคืน
ค่ะ
ค่ะในความฝันนั้นบ่ได้เอามาขามาแกงแม่นบ่
บ่เหมือนว่าเจ้าของนาเพิ่นว่าเอาโลด อยากได้ก็เอาโลดปลาแม่ใหญ่แวงแม่ใหญ่เงาน่ะป้าสังวาลน่ะ
อืม ค่ะ
เลาก็ได้
ได้คือ
เพิ่
ค่ะ
กัน
นก็เอาใส่เสื้อเพิ่นแล้วก็ได้คือกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตัวใหญ่นะในความฝันน่ะอัน
แส
ค่ะ
แสดงว่าฝันรอบนี้นี่แม่แป้งสิหมานอยู่เนาะ
บัดนี้ปลาน่ะเพิ่นมาบอกเลขแม่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าก็อยู่ให้จับแล้วก็จะบอกให้เลขพร้อมบอกเลขพร้อม้ 589
โอ จับเอาเถอะแม่อยู่ให้จับแล้วนี่เพิ่นว่า
เออในความคิดไผก็สร้างในไปได้หันคือแม่ใหญ่นี่ก็บอกว่าจับบ่ได้ดอกมือเดียวสิไปจับได้จั่งใดมันใหญ่ไผก็ว่ามันบ่ได้เออก็แม่นบ่คงสิได้ดอกในความ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
ก็หลายคนเนาะ บัดงวดอื่นเขาสิอ้อมจับนั่นเพิ่นบ่ให้จับปลานั่น
ค่ะ
เพิ่นให้แต่แม่จับเพิ่นว่าจับติล่ะโตจับเลยเฮาอยู่ให้โตจับ
ค่ะโอ้
ปลาได้เว้านี่
ค่ะ
ก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ
ปลาข่อเว้าได้เนาะโอ้ค่ะ
ค่ะ แปดหมายความว่าจังไดเพิ่นว่าบ่
เพิ่นว่าอันเลข8มันแทนตัวอิหยังปลาน่ะเพิ่นว่า แม่ก็บ่รู้แหล้วเลข8แทนด้วยอิหยังเพิ่นจะไปรู้ปึกหนาปานนี้ในความฝันน่ะ
ค่ะ
โอ้ยก็3แหล้วเนาะ
บอกอีกว่า8นี่แทน3
เออก็3อิหยังน้อเดี๋ยวความว่า
ค่ะโอ
ก็สิ3อิห้ยังซั่น8กับอิหยังล่ะเพิ่นว่า
โอ้
ค่ะ
อันก็สิ38 39ตั่วเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะอ๋อ
เพิ่นแปลให้เดะนี่คือแม่บ่ได้แปลเพราะว่าแม่บ่รู้
แสดงว่าในความฝันนั้นเพิ่นบ่ได้เว้าแต่39อย่างเดียวเพิ่นเว้า38นำ
แม่น
อืมค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่า8มันแทนด้วยหยังบัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าโอ๊ยบ่รู้บ่รู้ทางนี้ว่าเพิ่นว่า
ค่ะในความฝันแม่
ค่ะ
38 ปลาได้เว้านี่
น้องแป้ง ก็บ่จักเนาะ
แม่น
เพิ่นก็บอกเลยค่ะ
ค่ะ
ปลาน่ะเป็นคนบอกแม่แม่ก็โอ้
อืม ปลาบอกเลขซะเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเพราะว่ามันใหญ่แรงเกิดมาบ่เคยเห็นปลาใหญ่ปลาข่อใหญ่จักเทื่อ
ค่ะ ประมาณจักโลคุณแม่
โอ้ยจักสิว่าส่ำใดพี่เดะ
ป๊าดโธ่
มันใหญ่จนย้านจับบ่ได้ดอกแม่ใหญ่อิหยังก็ฮ้องใส่มึงสิจับได้อยู่บ่
โอ้ค่ะ
ปลาน่ะก็มาหานะจนย้าน
อยู่ให้จับแล้วจนว่า
ค่ะ
อันก็จับปลาแล้วมือข้างนี่ปลาใหญ่คือกันแต่ว่าบ่ใหญ่แรง
ค่ะ
บ่ยอมปล่อย
บ่ยอมปล่อยตัวก็อยากได้นะอยากได้อีกแล้วใหญ่ๆสิเนาะเอามือคุบปุ๊บเพิ่นว่าจับเลย
ค่ะ
ก็จับเพิ่นมาติแล้วเพิ่นก็เว้า
ต้นนี้เป็นปลาบอกเลขเนาะ
ค่ะ
แม่น
แต่ว่า แม่น้องแป้งนี่สิตีเอาบ่จับปลาสองมือ
มันก็เข้ากันอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่บ่รู้มีแต่ว่าเก้าจับก็เก้า
8558เนาะ ก็กลับ
8558 เนาะ
เก้าเจ็ด
เอาเนาะ
เพิ่นบอกด้วยว่า อันจะบอกเลขพร้อมสิอยู่ให้จับพร้อมแล้วก็
ค่ะ
อื
สิบอกหวยพร้อม
มค่ะค่ะ
58997 บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเลข8มันแทนด้วยหยังเพราะว่าป้าฝันมันสิเป็นจั่งซั้นเพิ่นก็เว้า
ค่ะ
ค่ะ
เอง เลข8แทนด้วยอีหยังเพิ่นจะไปฮู้ทาง
ค่ะ
ค่ะ
นี้ว่าบ่ฮู้เด้อ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่า8นั่น
ค่ะ
เลข3กับเลข8นั่นมันตัวเดียวกัน
ค่ะ
โอ้ค่ะ
เพิ่นว่าจังซั่นเด้ก็สิ39
ค่ะ
38นั่นตัวเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเป็นคนเว้าได้ปลาน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะๆ
แต่ว่าปลานั่นใหญ่ใหญ่ใหญ่จนว่าสิจับบ่ได้ล่ะบ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ดอกคันว่าเพิ่นบ่ให้จับเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะ
บัดนี้อู้จะแม่นม่วนเด้อว่าจับปุ๊บก็นิ่มเนาะนิ่มเพิ่นก็เว้าเลยอยู่ให้จับแล้วสิบอกหวยพ่อ
นิ่มพร้อม
แต่ว่าไปหามันบ่มี89 ได้แต่39
ค่ะ
อืมค่ะอ้าวนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของแม่แป้งเนาะจั่งใดก็ให้โชค
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่เข้าเนาะกับ
ให้หมานเนาะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ปลาบอกเลขเนาะ
เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะค่ะโอ
ฝันเมื่อคืนนี่ปลาบอกเลขแต่คุเทื่อก็ฝันอยู่เห็นปลาเห็นหยังสินะ
้
หันบ่บอกคือ
ฝันเมื่อคืนเลย
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นแม่ใหญ่สามคนอีกคือเก่า
แนวนี้เนาะ
โอ้ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าคันบ่มีแบบตัวเลขก็บ่รู้สิเว้านะ
ค่ะ
เพราะ
แม่น
ค่ะ
ว่ามันแปลบ่เป็นเนาะ
ค่ะคุณแม่ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
แม่นปลาน่ะเพิ่นบอกเลยว่า
ปลาบอกเลขเนาะ ค่ะ
ค่ะ
589
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขและก็แนวทางความฝันที่แบ่งปันท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่
ก็ บ่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
อืม
ผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ589ค่ะ97ค่ะแล้วก็3938เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567ค่ะแม่แป้งนี่เพิ่นฝันว่าได้จับปลาค่ะปลากับปลาเว้าได้ค่ะท่านผู้ชมบอกเลขแม่แป้ง589 97 39 38เนาะค่ะเนาะให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่แป้งค่ะสำหรับคลิปนี้จะปอกก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนสิไปก็อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาให้เบิ่งค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหั้นดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน่องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ